ทานอาหารไม่ค่อยได้ เจ็บท้องด้านขวา ทานยาลดกรดก็ไม่หาย เจอลิพลัสประมาณ 3-4 วัน อาการรู้สึกจุกแน่นดีขึ้น อายุ 50 ปี อาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ ก่อนหน้านี้มีอาการพุงป่องยื่นๆ รู้สึกจุกแน่น แล้วก็หายใจลำบาก นอนไม่ได้ค่ะ แล้วก็เจ็บท้องด้านขวา เป็นมาประมาณ 3-4 เดือนค่ะ เรื่องการทานอาหารน่าจะพิซซ่า อาหารมันๆ ประเภทปิ้งย่าง ชานมไข่มุก รู้สึกจุกแน่น ไม่ไหวและอึดอัดมาก แล้วก็ไปพบแพทย์ แพทย์ก็ให้ยาเกี่ยวกับกรดไหลย้อนมา ไปพบ2รอบก็ไม่หายค่ะ เจอลิพลัสจาก Facebook ค่ะ ก็เจอรีวิว อาการเหมือนเราเลย อ้าว มันไม่ใช่กรดไหลย้อนแล้วเนาะ มันน่าจะเป็นอาการเกี่ยวกับตับแล้วนะ ไขมันอะไรประมาณนี้ ก็เลยลองสั่ง 1 กล่องค่ะ ก็เช้า 1 เย็น 1 เม็ดหลังอาหาร ประมาณ 3-4 วัน อาการรู้สึกจุกแน่นดีขึ้น ก็คือทานอาหารได้เยอะขึ้น ทานอะไรไปก็รู้สึกไม่จุกไม่แน่น หายใจไม่ลำบาก หายใจดีขึ้น นอนหลับสบาย ใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมแล้วสำหรับคนที่ยังไม่เคยทานลองดูนะคะ ลิพลัสทานแล้วดีขึ้นจริงๆ เพราะว่าลองมาแล้ว